ตัวของคุณ Daniel Radcliffe นะครับ มีกระแสออกมาเยอะมากเลยว่า แกเนี่ยจะมาเป็น Wolverine คนใหม่ครับ Film Force SHOT NEWS Daniel Radcliffe นะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ในรายการ Tonight Show Starring Jimmy Fallon นั่นเอง ตัวของ Daniel Radcliffe เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีกระแสว่าอยากจะให้ Daniel Radcliffe เนี่ยมาเล่นเป็น Wolverine ซึ่งผมก็มีภาพมาฝากนะฮะ ถ้าสมมติเอ้ Daniel Radcliffe เนี่ยเป็น Wolverine จะออกมาเป็นทรงไหน ก็น่าจะออกมาเป็นประมาณนี้เป็นภาพ fan art นะครับ แต่หลายๆคนนะฮะเขาก็บอกว่า Daniel Radcliffe เนี่ยหลายๆคนก็อยากเห็นว่าเขามาแสดงเป็นบทของ Wolverine แต่ว่าหลายๆคนเขาก็ยังไม่สามารถลืมภาพของพ่อมดหนุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์ไปได้ แต่สำหรับผมนะ ผมชอบผลงานการแสดงของ Daniel Radcliffe นะครับ หลังๆวันเนี้ยแกพยายามที่จะแสดงภาพยนตร์ที่มันหลากหลายมากขึ้น เพื่อที่จะให้หลายๆคนให้ทุกคนเนี่ยลบภาพของแฮร์รี่พอตเตอร์ออกไปนั่นเอง ซึ่ง Daniel Radcliffe ในตอนนี้นะฮะก็พยายามที่จะลบภาพนั้นออกเหมือนกันนะครับ ล่าสุดเลยที่เห็นไปแสดงเลยก็คือในภาพยนตร์เรื่องของ The Lost City ใช่ไหมเออ นะฮะ The Lost City ใช่ไหมที่ซันดราบูล็อกกับตัวของ Channing Tatum เล่นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับตัวของ Daniel Radcliffe ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางรายการของ Jimmy Fallon นะครับ ตัวของคุณ Jimmy Fallon เนี่ยเขาถามมาว่า คุณเคยได้ยินไหมว่าแฟนๆ อยากให้คุณเป็น Wolverine ตัวของ Daniel Radcliffe ก็บอกครับว่า เคยได้ยินสิครับ มันเป็นคำถามที่โผล่มาในช่วง สองสาม ปีนี้บ่อยมาก แล้วก็ทุกครั้งที่มันโผล่มาเนี่ย ผมก็ได้ตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ แล้วทุกคนก็แบบ เฮ้ย เขาพูดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงว่ะ ผมเลยแบบ ไม่ใช่เว้ย ผมพูดตรงกันข้ามเลยนะ มันเป็นแบบนี้บ่อยมากๆครับ ผมก็เลยเบื่อที่จะตอบคำถามแบบมีเหตุผลละ ผมก็เลยเล่นมุกทุกครั้งว่า พวกเขาจะทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ แล้วเมื่อวันก่อนนะครับ ผมก็ตอบไปว่าลองพิสูจน์สิว่าผมคิดผิด Marvel แล้วทุกคนก็ตาลุกเป็นไฟเลยครับ นี่คือสิ่งที่ตัวของ Daniel Radcliffe เขามีการแซวเอาไว้ในการสัมภาษณ์นะฮะว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีมูลนะ มันไม่ได้มีมูลว่าทาง Marvel เขาจะมาหยิบเอาไปไปเล่นหรือเปล่า เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยด้วยซ้ำไป หรือแม้แต่ว่าสมมุติเขาได้พูดคุยได้เซ็นสัญญาที่จะมาเล่นเป็น Wolverine จริงๆ เขาก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดครับ เพราะว่าสัญญาพวกนี้ฮะมันมันรุนแรงนะ มันร้ายแรงนะฮะ ถ้าสมมุติเขาทำผิดกฎขึ้นมาเนี่ยเสียหายหลายล้านเลยนะครับ ตัวของนักแสดงคงไม่มีใครอยากจะมามาเสี่ยงกับกับการพูดพล่อยๆแบบนี้นะฮะ <laughs> ว่าแกก็ไม่ใช่คนที่ชอบ spoil อะไรด้วยแหละ แล้วก็แกยังไม่มีแผนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะกลับไปเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ ถ้าอนาคตจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้ แต่ว่าสมมุติว่าแกได้มาเล่นเป็น Wolverine จริงๆเนี่ย ก็น่าสนใจนะว่าจะทำให้หลายๆคน ให้แฟนของภาพยนตร์หลายๆคนเนี่ยลืมภาพ Wolverine เวอร์ชันฮิวจ์แจ็คแมนได้หรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดที่ฮิวจ์แจ็คแมนเล่นเอาไว้ใน Wolverine ภาคสุดท้ายเนี่ยฮะ โอ้โห เล่นไว้โคตรดีเลยครับ แต่ว่า Daniel Radcliffe ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงคุณภาพนะฮะ ไม่ใช่ว่าเล่นไก่กาอาราเล่นะครับ แกเล่นดีเพียงแต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดภาพของการเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ของแกเท่านั้นเอง รอคอยดูนะครับว่านอกจากพ่อมดแล้วเนี่ย ถ้ามาเล่นเป็น Wolverine จะเกลี้ยวกล่อมได้ขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel